สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้ก็ประกอบเสื้อสูบกันเลยครับ ผมจะไม่ทาเยอะนะครับทานิดเดียวนะครับ นิดเดียวเอง <coughs> สปเกนมันก็ใส่ได้ข้างเดียวนะครับเพื่อน อย่าลืมโซ่นะครับ โซ่ด้วย สอดเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้ ค่อยดันลงไปนะครับ ค่อยดันลงไป เราจะหมุน ปลายตรงนี้นะครับให้ตรงทะแยงกับรูแบกนี้นะครับ ปลายสลักนะครับเนี่ยให้ ตรงข้ามกับรอยแบกตรงนี้นะครับเพื่อกันไม่ให้กิ๊บ ไหลนะครับ ก็ ใส่แล้วก็เคาะดูนะครับให้มันแน่นๆหน่อย เดี๋ยวมันจะหลวมครับ โอเคนะครับเช็คด้วย แน่นหรือยัง ถ้าแน่นแล้วก็โอเคนะครับ ใช้ลวดนะครับเป็นตะขอนะครับเกี่ยวโซ่มานะครับ ใช้ค้อนยางนะครับในการเคาะนะครับหรือค้อนไม้นะครับ ร่องอยู่ข้างบนนะครับสังเกตนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้อยู่ข้างล่างนะ จาก อี พี แรกๆนะครับที่ผมโยกลูกสูบดูนะครับ หลวมเลยนะครับมาตอนนี้คือฟิตเลยนะครับไม่โยกเลยนะครับจบแน่นอน ใส่ปะเก็ตแล้วก็ ลงฝาสูบได้เลย แหวนทองแดงนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับบนล่างนะครับ แหวนธรรมดาอยู่ฝั่งนี้นะครับ น็อตตรงนี้ผมจะเอาไปประมาณสิบนิวตันนะครับ สิบนิวตันเมตรนะครับ โอเคนะครับประแจปอนลั่นแก๊กแล้วก็พอแล้วนะครับ ยี่สิบสองนิวตันเมตรได้แล้วสองตัว สามตัว โอเคนะครับจบนะครับ ยี่สิบสองนิวตันเมตรนะครับ ประมาณนี้ เลขศูนย์จะตรงขีดล่างยี่สิบสองนะครับ เห็นไหมลูก ขีดล่างยี่สิบสองใช้เสร็จก็ขายด้วยนะครับเพื่อนๆ ขายไว้อย่างเดิมนะครับเดี๋ยวสปริงยาน เรียบร้อยดีนะครับ การใส่เสื้อและฝาสูบอะไรทุกอย่างนะครับแล้วก็ ปิดฝาพวกนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมล็อกตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยล็อกให้แน่นเลยแน่นนิดนึงแน่นไปเลยตึงๆไปเลยแล้วก็ ผมในการก่อนหน้าผมได้ทำการเช็ควาล์วไปแล้วแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่าครับมา เช็คแม็กตั้งลูกสูบศูนย์ใต้บนกันนะครับแล้วก็เช็คแม็กอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวก็ เป็นคลิปหน้าดีกว่าของโซ่ของอะไรเนี่ยคลิปนี้เดี๋ยวอาจจะยาวแล้วครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับลุยกันต่อครับสวัสดีครับ